สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการหลังห้อง Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันรับน้องของนิติศาสตร์ทุกชั้นปีเลยนะคะ ดิฉันนางสาวรุจิราอุดรสงฆ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาขอ3คำค่ะ กับเพื่อนๆที่ทำฐานทุก ๆ ฐานเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราจะสัมภาษณ์ใครเอ่ยขอ3คำเนี่ยค่ะ เพื่อนมัดสำหรับให้น้องปีหนึ่งที่รับน้องวันนี้ค่ะ
น้องเจอแน่
โอเคค่ะ น้องเจอแน่นะคะ อันนี้นะคะคือเพื่อนแอปเปิลนะคะ สังเกตดูดีๆ Welcome to ปี 4 หมู่ 2 นะคะ ขอ 3 คำให้น้องๆ ปี 1หน่อยค่ะ
มันโหดมาก
โอเคไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศนะคะ ของฐานปี 4 หมู่ 2 ของเรานั่นเองนะคะสำหรับฐานนี้นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ปี 4 หมู่ 2 นะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไง แล้วก็แนวคิดของการทำฐานนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบิร์ต
สวัสดีครับ
ขอถามหน่อยค่ะว่าฐานนี้ชื่อฐานอะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไงนะคะ ช่วยบอกน้องๆหน่อยค่ะ
อ๋อฐานนี้ก็จะเป็นฐานความสามัคคีนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาก็จะได้เล่นเกมใบ้คำสำหรับคำที่ใบ้ก็จะเป็นคำขวัญของจังหวัดนะฮะแต่ก็จะไม่ใช่จังหวัดในภาคอีสานของเราฮะ
โอเคค่ะ
ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันฮะ ครับผม
สนุกแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังทำฐานกันค่ะ สังเกตว่าของเราจำลองมากับแบบงานวัดยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์ฐานหนึ่งค่ะ ฐานนี้นะคะ เป็นของฐานพี่ปี 4ค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์พี่ปี 4คนนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวก่อน
ผมยิ่งเลิฟยิ่งรักครับ
เอ้ย ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับฐานนี้ แล้วก็จะมีรูปแบบการเล่นยังไงบ้างคะ ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ชื่อฐานว่าความคิดสร้างสรรค์ครับ
แล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นอะไรให้น้องๆทราบคะ
บ่งบอกถึงความคิดที่ก้าวไกลสร้างสรรค์และอยู่ภายใต้การกดดันนะฮะของสิ่งแวดล้อมครับ
โอเคค่ะ แล้วพี่เอิมวันนี้พี่เอิมมีความรู้สึกยังไงไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะที่ได้มารับน้องวันนี้ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ก็มีผ่อนคลายถ้าได้เห็นน้องๆครับผม
เดี๋ยวเราจะมาขอ3คำกับพี่เอิมของวันนี้นะคะ ว่าพี่เอิมมีความรู้สึกยังไงขอ3คำ
ยิ่งรักสู้
โอเคค่ะ ก็เป็นอีกฐานหนึ่งนะคะ ของพี่ปี 4 หมู่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ปี 4 หมู่ 3 ด้วยกันนะคะ ว่าฐานของพี่ปี 4 หมู่ 3 ชื่อฐานอะไร แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็วันนี้มีความรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อไก่ครับ
ฐานของหมู่ 3 ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานอดทนนะครับ ฐานอดทนนะครับคือแล้วก็สามัคคีด้วยนะครับ ก็คือ เราทำยังไงให้ตัวเองอดทนแล้วก็ยังรักเพื่อนในกลุ่ม
โอเคค่ะ แล้วเราจะมาถามพี่ไก่นะคะ ขอ3คำให้รุ่นน้องวันนี้นะขอ3คำวันนี้ค่ะ3คำเท่านั้นค่ะ
สู้และอด
สู้และอดนะคะทนไม่มีนะคะฝากถึงละครเรื่องนี้ยังไงคะ
อ๋อ ก็ฝากถึงละครสารจำลองนะครับ เรื่องผีตาวาสถานบัลลังก์นะครับ ผมก็เป็นเพื่อนพระเอกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและน้องๆ ให้ชมและดูและสัมผัสละครเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ 14 สิงหาคมบ่าย 2 โมงครับ ที่หอประชุม 80 พรรษาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศเพื่อนๆนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็มาพบกับอีกฐานหนึ่งฐานสุดท้ายของพี่ปี 4นะคะ อันนี้ก็คือฐานของพี่ปี 4 หมู่ 4นะคะ เราจะมาถามชื่อของพี่เขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อพี่น้ำหวานนะคะ
ฐานนี้ชื่อว่าฐานอะไรคะ
สามัคคีค่ะ
นะคะ ก็ฐานนี้บ่งบอกถึงความเป็นอะไร แล้วก็สอนอะไรให้น้องๆเรียนรู้บ้างคะ
ความสามัคคีกันความช่วยเหลือกันว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะมีความช่วยเหลือกันสามัคคีกันมากแค่ไหนค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอ3คำกับพี่ปี 4 หมู่ 4หน่อยค่ะ
มันสุดยอด
โอเคค่ะ มันสุดยอดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรองคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะคะ ท่านอาจารย์กฤษสินธุศิรินะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นของท่านอาจารย์ในครั้งนี้นะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีจุดประสงค์ในการทำ กิจกรรมนี้อย่างไรค่ะ
ครับก็วันนี้เป็นวันที่พี่น้องชาวนิติศาสตร์ได้รวมตัวกันเพื่อจะจัดกิจกรรมหลอมรวมใจ และก็ ทดสอบกำลังใจให้กับ น้องๆปีหนึ่งนะครับ ในเมื่อสักครู่ผมก็ได้เดินตรวจทุกฐานนะครับ แต่ละฐานก็จะมีวัตถุประสงค์ ของแต่ละฐานเรื่องความสามัคคี ความมีน้ำใจนะครับ ความอดทน ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ แล้วก็เห็นว่าน่าจะส่งเสริมและสนับสนุน รวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยเมื่อสักครู่นี้ ถ้าฐานไหนที่มีรุ่นพี่ลงหรือว่าทดสอบฐานผ่านทุกฐานแล้วเนี่ยจึงจะอนุญาตให้น้องได้เข้าฐานครับผม
เดี๋ยวเรามาขอ3คำกับท่านอาจารย์กิตนะคะ ว่าจะมี3คำโดนๆยังไงบ้างค่ะ ขอ3คำหน่อยค่ะอาจารย์คะ
จัดเต็มที่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาอีกฐานหนึ่งนะคะ ฐานของน้องปีอะไรเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องเขาค่ะ สวัสดีค่ะน้องคะชื่อน้องอะไรคะแล้วก็เป็นนิติศาสตร์หมู่ไหนคะ
ค่ะ ชื่อแต้วค่ะ อยู่นิติศาสตร์หมู่ 4ค่ะ
แล้วฐานของน้องชื่อฐานอะไรคะ
อันนี้ฐานสร้างสรรค์แล้วก็สามัคคีค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขอ3คำให้กับฐานนี้ค่ะ
น้องโดนแน่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศของฐานของน้องๆนะคะ
สถานะไม่มีตัวตน เป็นคนไม่มีใคร แค่รอยยิ้มสะกดใจฉันให้ละลาย แค่เธอสบตาก็เกือบจะลืมภาษาไทย คือเป็นตาสั่งจังซี่ละ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านอาจารย์วรเชษฐ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นของอาจารย์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีมากนะครับความคิดเห็นของ กิจกรรมวันนี้ก็อยากให้ มีความสามัคคีกันในหมู่คณะของนิติศาสตร์พวกเรานะครับวันนี้ก็ให้เต็มที่ ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ทำให้เขารุ่นน้องได้รู้จักว่านิติศาสตร์ของเราเป็นยังไงนะครับก็ ฝากรุ่นพี่ทุกคนครับครับ
เดี๋ยวค่ะอาจารย์คะขอ3คำกับท่านอาจารย์วรเชษฐ์ก่อนค่ะว่าอาจารย์จะมีความเอา3คำนะคะ อาจารย์ ให้เวลานับ1 2 3วิตอบค่ะ
เลิศแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาถามความคิดเห็นของน้องฐานปี3นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของฐานนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชมพู่ค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้อง5ค่ะ
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานความสามัคคีค่ะ
มีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะในฐานนี้
ก็ให้น้องๆมีความสามัคคีกันคือต่อตัวขึ้นไปเอาของข้างบนนะคะ
โอเคค่ะ สังเกตดูดีนะคะ ห้องนี้เขามี เสื้อที่แบบว่าเป็นสีชมพูอะ เลิศอ่ะ นิติศาสตร์นะคะ School of Law ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอ3คำกับน้องในวันนี้นะคะ ขอ3คำหน่อยค่ะ
มันเยี่ยมมากค่ะ
โอเคค่ะ มันเยี่ยมมากขอบคุณค่ะ แล้วเราก็มาพบอีกฐานหนึ่งนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์กันค่ะว่าน้องเขาชื่ออะไร สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันครับ
ชื่ออันเฮ้ยคุณอะปี3ใช่ไหมคะ
ปี 3 ครับ ครับผม
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานอดทนนะครับ
มีจุดประสงค์อย่างไรบ้างคะ
คืออยากให้น้องๆมีความอดทนและความกล้าหาญในการกล้าแสดงออก ครับ
แล้วพี่ๆปี3รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้รู้จักกับพวกน้องๆได้สนิทสนมกันรู้จักกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาถาม3คำกับพี่ปี3วันนี้นะคะ ว่าพี่เขามีความคิดเห็นอย่างไรขอ3คำค่ะ
น่ารักเวอร์ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อีกฐานต่อไปของเรานะคะฐานนี้เป็นของฐานน้องปี3ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เลยค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อต้อมครับ
ชื่อต้อม
ครับ
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ชื่อฐานว่าสร้างสรรค์นะครับ
มีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะสร้างสรรค์
ก็ จะเป็นการแบบให้น้องๆได้สามัคคีกันแล้วจะมีอะไรที่แบบให้น้องๆได้ตื่นเต้นกันครับ อันนี้คือรอลุ้นตอนที่น้องๆเข้ามาดีกว่าฮะ
โอเค เดี๋ยวขอ3คำกับงานนี้หน่อยค่ะ
เจอพี่แน่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็มาอีกฐานหนึ่งนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ฐานของน้องปี2กันค่ะว่าฐานน้องชื่ออะไรยังไงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมนะครับชื่อนายวิทูลแข็งฤทธิ์นะครับชื่อเล่นทัศน์นะครับอยู่นิสศาสตร์ปี2หมู่3นะครับซึ่งฐานนี้นะครับก็คือฐานอดทนซึ่งหมู่3กับหมู่4ร่วมกันทำนะครับเพราะว่าฐานนี้เนี่ยจะเป็นฐานที่จะต้องใช้ความอดทนของน้องอย่างเช่นเข่าแตกบ้างศอกแตกบ้างนะครับก็เฮฮากันไปวันนี้นะครับพี่พร้อมสถานที่พร้อมน้องตายครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าเก็บกดไหมคะจากปี1เก็บกดไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็1ปีมันก็มีแค่1วันนะครับพี่เนาะก็อย่างน้อยก็ เราเคยประสบพบเจออะไรมานะครับคือมันอาจจะหนักหรืออาจจะเบาแต่วันนี้น้องตายแน่นอนครับ
3คำค่ะเอา3คำแบบโดนๆเต็มที่เลยค่ะ3คำค่ะ
น้องตายเนี่ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ฐานของน้องปี 2นะคะ ว่าน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างคะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องนิดครับ
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานสามัคคีครับผม
มีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
เพื่อให้น้องๆมีความสามัคคีครับหรือว่าอนาคตข้างหน้าจะมีการเรียนการสอนจัดกันเป็นหมวดหมู่เพื่อเรียนรู้และจบพร้อมกันครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยว คือได้ข่าวว่าน้องคนนี้นะคะเขามีความสามารถพิเศษด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องเขานะคะ ว่าน้องเขามีความสามารถพิเศษอะไรค่ะ
มีความสามารถพิเศษคือร้องเพลงและร้องหมอลำได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องเขาร้องหมอลำให้ฟังสักหนึ่งท่อนฮุกโอเคไหมคะ
10 นิ้ววอนแฟนทั่วแดนทั่วกัน ผมลูกอีสาน ผูกพันเลือดศิลปินครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราถามน้องดีกว่าว่าขอ3คำกับกิจกรรมครั้งนี้ขอ3คำค่ะ
เลิศบักคัก
ขอบคุณค่ะ เราดูบรรยากาศของน้องๆนะคะอันนี้นิติปี2นะคะ ก็มาอีกฐานหนึ่งแล้วนะคะฐานนี้ก็เป็นฐานของน้องปี2เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าน้องเขาชื่ออะไรสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ หันหน้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปาค่ะ
ฐานนี้ชื่อว่าฐานอะไรคะ
ฐานมีวินัยค่ะ
โอเคแล้วฐานนี้มีจุดประสงค์อะไรบ้างคะ
คือทำให้น้องอยู่ในกฎระเบียบขอบเขตของการละเล่นความสามัคคีค่ะ มีระเบียบวินัยในหมู่คณะซึ่งกันและกันค่ะ มีน้ำใจ ต่อเพื่อนฝูงด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาขอ3คำกับน้องคนนี้บ้างค่ะ3คำค่ะ
คุณแน่มากค่ะ
โอเคค่ะคุณแน่มากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศของน้องๆนะคะ
อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอ
ค่ะแล้วนะคะฐานนี้นะคะก็เป็นฐานสุดท้ายนะคะของน้องปี2เราจะมาสัมภาษณ์น้องปี2กันเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีครับผมนายโยธินนะครับพี่ชื่อเล่นพี่สิบล้อนะครับฐานนี้มีเป็นความระเบียบวินัยนะครับ เพื่อให้น้องๆได้มีการที่จะ ฝึกฝน ระเบียบวินัยให้น้องๆได้มีความแข็งแรงกระตือรือร้น และฝึกให้อดทนต่อสิ่งรอบข้างครับผม
แล้วพี่ปี2ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
อ๋อเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันมีสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นทุกๆปีที่รุ่นพี่ให้ความสุขรุ่นน้องในการเข้าขานและสอนกิจกรรมต่างๆ สอนมารยาทสอนระเบียบวินัยครับผม
เดี๋ยวเราจะมาขอ3คำกับน้องปี2ด้วยค่ะขอ3คำค่ะ
มัน
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นไหน
อันนี้คือบรรยากาศของน้องปี2นะคะ ดูร่าเริงมากสงสัยเขาจะเก็บกดตั้งแต่ปี1อ่ะ ดูสิ
สวัสดีครับผม STW ครับวันนี้ครับเรารับน้องกันครับนิติศาสตร์นะฮะของมลมครับราชภัฏมหาสารคามครับผมเป็นพิธีกรภาคสนามในช่วงที่2นะฮะก็น้องๆก็เข้ามากันแล้วนะครับจะไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ถามรุ่นพี่ด้วยครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับรุ่นน้องนะครับไปเลยครับ อ๋อครับ สัมภาษณ์พี่นะครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศรับน้องวันนี้ครับ
สนุกมากเลยค่ะ
มีความรู้สึกยังไงฝากไปถึงน้องๆครับ
ก็ให้น้องสู้ๆค่ะเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว
ขอสามคำแบบโดนๆนะฮะสามคำ
ซบอกพี่ค่ะ
ก็เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะครับมีความรู้สึกยังไงในการรับน้องวันนี้ครับ มีความรู้สึกยังไงครับในการรับน้องวันนี้ครับ
ค่ะสนุกและก็ท้าทายมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ดีค่ะจะได้เจอพวกพี่ๆค่ะ
ครับ
ก็ดีค่ะปีละครั้งค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นสุดๆเลย
ตื่นเต้นมากครับ มันมากครับพี่
ก็ดีครับสนุกครับสนุก
ครับโอเคครับความรู้สึกน้องแค่บางส่วนนะครับแล้วก็ไปถามสอบถามเด็กหลังห้องของเราครับเบื้องหลังครับพี่เต๋าฉลาครับ AB Normal ยังไงครับพี่
ครับผม ก็รู้สึกดีครับแต่มันก็ง่วงนอนครับ ง่วงนอนมากๆเลยครับ
ครับก็ถามพี่เบิร์ดนะฮะ เบิร์ดครับ
ครับ ว่าไงครับ
มีความรู้สึกยังไงบรรยากาศวันนี้เราปีสี่กันแล้ว
อ๋อบรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากครับพี่ครับอบอุ่นมากเห็นน้องเข้ามา ถูกรุ่นพี่รับก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจฮะที่น้องให้การต้อนรับรุ่นพี่และรุ่นพี่ก็ให้การต้อนรับน้องเป็นอย่างดีครับ
เราจัดเบาๆไม่จัดเต็มแต่เราจะสนอตโชว์พี่จากปีหนึ่งที่เราเคยโดนสนอตเราจะสนอตโชว์ฮะโอ้โหขอฮะ ไปกันเลยครับดูบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศสดๆ
ก่อนเคลียร์ก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเคลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี
ก็วันนี้ก็ สนุกครับวันนี้รับน้องเป็นกันเองครับ ไม่ซีเรียสรับน้องเป็นกันเองมากเลย
สนุกไหมครับ
ครับสนุกครับ
โอเควันนี้ปี
วันนี้
4แล้วนะ
ครับปีสุดท้ายแล้วครับ
โอเค
เป็นกันเองที่สุดครับไม่โหดไม่โหด
เบาๆครับ
และในวันนี้จะทำให้เป็นครั้งสุดท้ายซิงเกิลสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วความรักที่ง่ายๆจะมีแต่เธอคนเดียวให้ตายเริ่มชีวิตที่มีความหมายในมือของเธอ ไม่อยากจะจากไปไหน ก็อาจมีใครมากมายที่ต้องเจอแต่เพลงสุดท้ายนี้จะแทนความหมายว่าฉันรักเธอ แม้แต่ฉันยังไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยเพราะว่าฉันยังไม่เคยหยุดที่ใครเลยสักคนแล้วเธอนั้นเข้ามาทำให้รู้สึกว่าชีวิตต้องเริ่มต้น และในวันนี้จะเริ่มต้นเป็นครั้งสุดท้ายซิงเกิลสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วความรักที่ง่ายๆจะมีแต่เธอคนเดียวให้ตายเริ่มชีวิตที่มีความหมายในมือของเธอ ไม่อยากจะจากไปไหน ก็อาจมีใครมากมายที่ต้องเจอแต่เพลงสุดท้ายนี้จะแทนความหมายว่าฉันรัก นี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกและเธอเรารู้สึกบ้างไหม ซิงเกิลสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วความรักที่ง่ายๆจะมีแต่เธอคนเดียวให้ตายเริ่มชีวิตที่มีความหมายในมือของเธอ ไม่อยากจะจากไปไหน ก็อาจมีใครมากมายที่ต้องเจอแต่เพลงสุดท้ายนี้จะแทนความหมายว่าฉั รัก เธอ
กี่ห่อหนึ่ง โอ้ยชิ มา มา นี่มานี่มานี่ เออตาต่อน้องไป
ห้ามพูดคำในนี้
เร็ว
อะไรอะไรอะไรเร็ว
ภูเขา ที่ไม่เคยสาดแสงแต่อาจจะมองเหมือนมันร้อนแรง ทั้งที่จริงนั้นไม่มีอะไร ขอเพียงเปิดตาไม่มีอะไร แล้วมองกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วลืมอดีตเธอนะอนาคตยังไม่ผ่านมาเพราะใช้เวลาอยู่ในปัจจุบัน นี่นะชีวิตต้องคุย
เดี๋ยวเราจะมาดูน้องเต้นกันนะคะ เดี๋ยวดูเลยค่ะ ฮิปโปค่ะ
ข้างใน ฮิปโปฮิปโป3 4ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่เต้นยังไง ไม่เดินด้วยไอ้ตาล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 าฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วยไอ้มันเดินด้วยไอ้ตาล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 า
ลอยไปก็เท่านั้น กลับมายิ้ม ด้วยหัวใจอีกครั้งผ่านเข้ามาแค่เพียงลืมมัน ทั้งที่จริงนั้นไม่มีอะไร ขอเพียงเปิดตาไม่มีอะไร แล้วมอง
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องปี3นะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงกับ กิจกรรมรับน้องวันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาววริยามีชัยค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นแล็กค่ะ
ค่ะน้องแล็กมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมรับน้องวันนี้ค่ะ
ก็ มี สนุกแล้วก็เฮฮากันค่ะมีความสามัคคีกันด้วยค่ะ แล้วทำให้ได้รู้จักน้องปีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องแล็กคิด3คำเอาแบบคำโดนๆเลยนะคะ1 2 3 ติ๊กตอกติ๊กตอก
โคตรรักเลยอ่ะ
เฮ้ย มันสี่คำหรือเปล่าวะ เอาใหม่ค่ะ
โคตรรักอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังห้อง Channel ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่งหน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถึกใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่ มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่